สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูข้าวที่เราตากกันตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ น่าจะเย็นวันที่ 16 นะครับ เกี่ยววันที่ 16 นะครับ ก็ที่เห็นนะครับเนี่ย ก็คือเม็ดหญ้าที่เราปัดนะครับ ในตอนนี้นะครับ เม็ดหญ้าที่เราปัด ก็ ปัดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับ เก็บไปเรื่อยๆทุกวัน จนกว่าข้าวจะแห้งนะครับ ที่เห็นนะครับ เนี่ยเม็ดหญ้า ก็มีปะปนนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยมัน เกี่ยวลงไปด้านล่างลึกมากนะครับ เพราะว่าข้าวมันล้มนะครับ ก็เลยมีเม็ดหญ้านะครับ ใน ช่วงที่รถเกี่ยวเนี่ยถ้าหากจุดไหนที่เป็นข้าวมันไม่ล้มเนี่ยเขาก็เกี่ยวสูงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชเท่าไหร่ แต่ในจุดที่ข้าวมันล้มเขาก็ต้องปัดลงต่ำๆนะครับ ก็ทำให้ข้าว ที่มาเนี่ยมีเม็ดหญ้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ1กระสอบได้นะครับ ที่เห็น <laughs> ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ประมาณ1กระสอบได้ เม็ดหญ้าทั้งนั้นนะครับ ในจุดนี้จะเอาไป ทำเป็นปุ๋ยต่อนะครับ ข้าวที่ตากนี้เป็นข้าวกข6นะครับ ไม่รู้ปีนี้จะได้ เยอะกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูนะครับ ก็คงจะ ได้ดีกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยหรือว่าพอๆกันนะครับ เราทำนาข้าวเนี่ยเราไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ หลายๆ คนทำนาข้าวได้ผลผลิตดีมากนะครับ หลายๆคนนะครับ เฉลี่ย1ตันขึ้นนะครับ ก็มีนะครับ1ตันต่อไร่นะครับ ก็มีนะครับ แต่ เราทำนาข้าว ให้เราแข่งกับตัวเองนะครับ ในปีที่แล้วเราทำได้เท่าไหร่ ในปีนี้เราต้องทำให้ได้มากกว่าปีที่แล้วทำได้ไหมนะครับ ถ้าเราทำได้ก็แสดงว่าเราทำได้ดีขึ้นนะครับ เราทำได้ดีขึ้น แต่ถ้าหากเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราแข่งกับตัวเอง ไม่ต้องกดดันนะครับ ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะปีนี้ ทางคนโน้นได้เยอะมาก เราทำไมได้น้อย ไม่ต้องคิดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เราแข่งกับตัวเองก็พอ หลายๆพื้นที่นะครับทำนาข้าวเนี่ยได้เฉลี่ย 800 กิโลกรัม หรือ1ตันหรือตันกว่าๆนะครับ ต่อไร่ขึ้นนะครับ แต่ของผมนะครับ เฉลี่ยปีหนึ่งถ้าหากได้เกิน500 กิโลกรัมต่อไร่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ดีมากแล้วนะครับสำหรับพื้นที่นาที่มีอยู่ในตอนนี้ที่ทำอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ดีพอสมควรแล้วนะครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ เฉลี่ยนะครับ น่าจะอยู่ที่2ตันได้ก็ประมาณนั้น4ไร่นะครับ เกือบ4ไร่ไม่เต็ม4ไร่ หรือว่าไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่กระสอบแล้วก็การชั่งเนี่ยน่าจะนับมาตรฐานปีที่แล้วนะครับ ดู น่าจะได้ไม่เยอะนะครับ3ไร่กว่าๆนะครับได้ไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเน้นที่เก็บไว้บริโภคนะครับตัวนี้ข้าวเจ้านะครับข้าวมะลิ105นะครับตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วพร้อมเก็บกู้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่เก็บจะเก็บวันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยเม็ดหญ้ามีไหมก็มีครับ หญ้าพวกนี้ขึ้น ลงสีก็โดนเป่าออกหมดแล้วไม่มีปัญหานะครับแต่ที่มันจะมีปัญหาก็พวกเม็ดหญ้าเม็ดดำๆเนี่ย ในปีนี้ ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวช่วงลงนาในปี65นะครับผมจะพูดถึงเรื่องการหว่านข้าวนะครับการหว่านข้าว แบบ หว่านต้มกับหว่านแห้งเนี่ย แบบไหนมันจะช่วยลดวัชพืชได้ดีกว่ากันนะครับ ในปีหน้าค่อยพูดกันนะครับในปี65นะครับในปีนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ ในจุดนี้ครับเป็นข้าวกข6นะครับ ส่วนโน้นนะครับพายางนะครับวันก่อนฝนตกลงมานิดหน่อยนะครับไม่ได้ตกหนักก็เตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้คลุมนะครับ ก็เจอ ปัญหาเหมือนกันนะครับนิดๆหน่อยๆครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับฝนตกไม่หนัก โอเคครับไว้วันที่เราเก็บกู้นะครับก็ มานับดูนะครับว่าเราได้เยอะหรือเปล่านะครับ จะได้500 600หรือ700กิโลกรัมต่อไร่ก็รอดูนะครับ ไม่ได้หวังเยอะนะครับ เพราะว่าทำปีหนึ่งเรารู้นะครับ ว่าที่นาของตัวเอง จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความสมบูรณ์ของดินและก็น้ำเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับมันสมควรที่จะได้เยอะไหมเรารู้ตัวเองดีนะครับการทำนาเนี่ย โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ